ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 1 นะครับผม กลับมาจากทำบุญแล้วก็ถวายสังฆทานแล้ว เราก็สิมาปล่อยนกนะครับผม ทั้งหมดเป็นนกเก้าโตครับ สิปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับพี่น้อง นี่สภาพหมายครับ นี่ครับ หม่องปล่อยครับ ก็ปล่อยเพิ่นเขาคืนสู่ธรรมชาติเนาะครับเนาะ เฮาได้เขามาแล้ว เฮาก็ ตัวที่เฮาบ่ต้องการเฮาก็ปล่อยครับ ในป่าให้เขาไปอยู่ธรรมชาติของเขาคือเก่าครับ ก็เฮาต้องการตัวที่เสียงที่เฮาอยากได้เท่านั้นครับผม ผมก็สิทำการปล่อยนะครับพี่น้อง ไป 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 โชคดี มีชัย ข้างหน้าเด้อ หมดแล้วครับพี่น้อง ทั้งหมดคือเก้าตัวครับผม ครับ เอาขึ้นต้นไม้ซูมเบิ่งครับ ไปแล้วเขาก็หากินไปเรื่อยแล้วครับผม ไม่ต้องมองแต่แมงพี่น้อง ปูน หมู่เขาครับ ว่านสายไฟอยู่พุ้นครับ หมู่เขา เยอะป่ะพี่น้อง เอา คลิปนี้ผมก็จะมาบอกกล่าวพี่น้องครับผม กลับบ้านกลับซองก็ใส่แมสปิดปากเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับปีใหม่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญทุกๆคนนะครับผม กับสบายดีพี่น้อง สปป. ลาวครับผม FC ทุกท่านที่เขามาชมใหม่ชมเก่าครับ เขามาติดตามใหม่นะครับพี่น้อง จะมีแนวคลิปดีๆให้เบิ่งเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ นาโขงแฮก ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ